แปดริ้ว STORY สถานีเมาท์มอย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สินชัยตูน
คะ
ครับ
เดี๋ยวไปเช็ครถคันนี้หน่อยนะ ตอนเย็นลูกลูกค้าจะมารับรถ
ได้ครับเฮีย
พ่อ
ว่าไงลูก
หนูอยากเรียนต่อค่ะ
แล้วหนูจะเรียนที่ไหนแล้วลูกเราไม่มีตังค์นะ
อืมมันขอทุนได้ค่ะพ่อ
อ๋อ ได้ลูก แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้พ่อพาไปนะลูก
โอเคค่ะขอบคุณค่ะพ่อ
จ้ะ จ้ะไม่เป็นไรจ้ะ เอาเอาไขควงให้พ่อหน่อยลูก เดี๋ยวถือไว้ก่อนนะ
ถึงแล้วค่ะพ่อศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลหนองจอกที่เราจะมาสมัครเรียนกัน
เราไปข้างในกันดีกว่าลูก
ครูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะติดต่อเรื่องอะไรคะ
มาสมัครเรียนค่ะ
เรื่องอะไรนะเออหนูจะเองนะ
มาสมัครเรียนของมปลายค่ะ
หมอปลายเนาะคนเดียวเหรอคะอันนี้
คนเดียวค่ะ
ผมพาลูกมาครับ
อ๋อโอเคแต่คุณพ่อจบอะไรคะคุณพ่อไม่เรียนด้วยเหรอ
เพราะ
จะได้เป็นเพื่อนลูก
ผมว่าจะเรียนเทอมหน้าครับ
โอเคค่ะ ก็หนูกรอกใบสมัครตามนี้นะคะสงสัยตรงไหนก็ถามครูเนาะเดี๋ยวครูขอดูเอกสารหน่อย อายุเท่าไหร่เอ่ย
อายุสิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ดนี่ไม่เรียนในระบบหรอกนะ อายุยังน้อยอยู่เลย
ที่บ้านเราไม่มีตังค์อะครับ
อ๋อ คุณพ่อทำงานอะไรคะ
ผมทำงานเป็น เอเอทำอู่อะครับ
อืม
ซ่อมเครื่องยนต์ครับ ลูกเขาก็มาช่วยทำมีลูกคนเดียวครับ
มีลูกกี่คนคะ คนเดียว
อยู่กับลูกสองคน เพราะว่า
อ๋อ
คือแม่เขาไม่ได้อยู่แล้ว
สวัสดีค่ะคุณครู พอดีว่าหนูเห็นในไลน์เขามีการเรียนพัฒนาอาชีพอะค่ะ
สัปดาห์นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะหนูไม่หนูไม่สะดวกไปเรียน แล้ว หนูสามารถเรียนออนไลน์ได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ เอ่อเรียนออนไลน์หนูอันดับแรกเดี๋ยวครูจะส่งเป็น แบบทดสอบก่อนเรียนไปให้หนูก็ทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะแล้วเดี๋ยวครูอาจจะเปิดกล้องตอนที่ครูสอนให้หนูถ้าหนูสะดวกหนูก็เปิดถ้าไม่สะดวกเดี๋ยวมาเปิดย้อนหลังเนาะ โอเคไหมคะแล้วเดี๋ยวครูก็จะส่งใบงานแบบฝึกหัดไปให้หนูทำ นะคะ
คุณครูสวัสดีค่ะ
อืมสวัสดีค่ะว่าไงคะ
หนูอยากมาปรึกษาเรื่องเรียนต่อค่ะ หนูอยาก หนูอยากเรียนเสาร์อาทิตย์เพราะว่าวันธรรมดาหนูต้องช่วยพ่อทำงานที่อู่ค่ะ
เทอมนี้หนูจบเนาะ
ใช่ค่ะ พ่อนี่ไงห้องสมุด
หลังไหนอะลูก
นี่ค่ะ
อ๋ออยู่ตรงนี้เอง ไปเดี๋ยวเราเข้าไป หนูไปเลือกหนังสือที่หนูอยากเอาไปอ่านเลยลูก สวัสดีครับ
ค่ะ
ลูกสาวผมเขา สนใจที่อยากจะได้หนังสือที่จะเอาไปอ่านไปเรียนนะครับ
โอเคค่ะถ้าหนังสือการศึกษาเดี๋ยวเชิญด้านนี้ค่ะ
ครับ หนูไปเลือกเลยลูก
ด้านนี้อ่าเอาเป็นนี้แล้วกันค่ะ ประมาณนี้ เลือกได้เลยค่ะ
มีหนังสือเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ไหมครับ
มีค่ะ ค่ะลองดูตู้นั้นนะคะใช่
อ๋อ เนี่ยพ่ออยากเรียนคอมพิวเตอร์เนี่ยเดี๋ยวพ่อเอาหนังสือเล่มเนี่ยไปอ่านที่บ้าน วันหลังผมมาใช้ห้องคอมได้ไหมครับ
ได้ค่ะห้องคอมเปิดให้ผู้ใช้บริการเข้าใช้ได้ค่ะ
อ๋อวันหลังเรามาใช้คอมกันดีกว่าลูก
ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
โอเค
ยืมได้เจ็ดวันนะ
ขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณครับ
ค่ะ
ไปลูกไป ไปเรากลับบ้านไปอ่านหนังสือกันคนละเล่มดีกว่า
พ่อวันนี้เราไปใช้คอมพิวเตอร์กันดีกว่าค่ะ
โอ้ดีเลยลูก เดี๋ยววันนี้สอนพ่อ ใช้เรื่อง เอ่อเอ่อการค้นคว้า อะไรนะที่ที่จะดูเรื่องเครื่องยนต์เรื่องเครื่องมือช่างนะลูก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ่านหนังสือเมื่อคืนค่ะ
ค่ะ
ใช้คอมพิวเตอร์ได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะอันนี้คือด้านนี้ค่ะ
อ่ะหนูไปก่อนลูก
ปุ่ม power อยู่ด้านหลังนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ
อ้าวว่าไงลูก
เงินเดือนเดือนแรกของหนูค่ะ ให้พ่อหมดเลย
โอ้โหย ขอบใจมากลูกขอให้หนูเจริญในหน้าที่การงานนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงนะคะ อยู่กับหนูไปนานๆเนาะ
จ้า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 หนูทานข้าวยัง
ยังเลยค่ะ
มากินข้าวด้วยกัน โอ้นี่นี่อ่ะ อ่า นี่พ่อทานโจ๊กแล้ว ไอเอกเดี๋ยววันนี้ไปรับรถ ไปที่โกดังสามเจ็ดคันนะ เฮียรับลูกค้าไว้แล้วเดี๋ยวตอนเย็นจะมารับลูกค้าลูกค้าจะมาเอารถเดี๋ยวดูให้เฮียด้วยนะ
พ่อหนูไปทำงานแล้วนะคะ
โชคดีลูก โชคดีจ้ะเดินทางปลอดภัยลูก